เชิญครับ
เลขานุการของ อนันตพร
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามาร่วมในการแถลงข่าวนะครับประชาสัมพันธ์หลวงพ่อคูณ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่ง ตามประวัติแล้วเนี่ยที่วัดเนี่ยยังไม่เคยมีองค์ใหญ่ นะฮะเป็นที่เชิดหน้าชูตา กรรมการและประธานหมู่บ้าน ก็เลยมีแนวความคิดที่จะสร้างหลวงพ่อคูณ ให้เป็นที่ระลึก และเป็นที่ศรัทธาของคนทั่วไป ในการนี้ก็เลยดำริคิดสร้างหลวงพ่อคูณ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือหน้าตักเนี่ย19 นิ้วคูณ ความสูงถึง27 นิ้ว มันเป็นองค์ใหญ่มาก และเนื้อในการสร้างนี้ก็เป็นเนื้อทองสำริด ซึ่งเป็นโลหะที่บริสุทธิ์ผุดผ่องมาก วัดอื่นยังไม่มีการสร้างเนื้อประเภทนี้เพราะว่ามันใช้ทุนทรัพย์สูงมาก เป็นร้อยร้อยล้าน ทั่วไปนี่ก็อาจจะ 40-50 ล้าน30 ล้าน แต่นี่ ที่วัดบ้านไร่นี่คณะกรรมการลงความเห็นและประธานหมู่บ้านได้ลงความเห็นแล้วว่าการสร้างหลวงพ่อคูณให้ประดิษฐาน ให้อายุ ยืน นมนานเพราะว่า ไอ้หลวงพ่อคูณเนี่ย เป็นที่ เคารพนับถือ ของคนทั้งทั่วประเทศและชาวต่างชาติ เลยดำริว่าสร้างหลวงพ่อคูณให้องค์ใหญ่และเป็นเนื้อทองที่แก่นที่สุด บริสุทธิ์ที่สุดคือเนื้อทองสำริด ดังนั้น ก็ลงมือ สร้างไปแล้วบางส่วน นะฮะเพราะว่าหลวงพ่อคูณเองนี่ ไม่ใช่สร้างง่ายๆเพราะว่า เรา เขาเรียกว่า ทำให้เหมือนมากที่สุดที่จะเหมือนได้ ท่านั่งท่าถือบุหรี่ อะไรต่างๆแม้นั่งรายละเอียดเล็บก็เก็บ มา เป็นการวิเคราะห์ในการสร้าง เรามาวันนี้เนี่ยเราก็ต้องการที่จะเริ่มแถลงข่าวเพื่อที่ประชาสัมพันธ์ข่าว การแถลงข่าว การประชาสัมพันธ์ข่าวไม่ใช่เพียงวันนี้วันเดียว มันจะต้องมีการต่อเนื่อง ประโคมข่าว เพื่อให้ ประชาชนชาวไทยทุกคน ได้รับรู้ พอได้รับรู้แล้วก็จะมีการบริจาค เพราะว่าการบริจาคของเรานี่เราไม่ได้บังคับ นะฮะ บริจาคเราเนี่ย แล้วแต่จิตศรัทธา มากน้อยขึ้นอยู่กับความพอใจขึ้นอยู่กับความทุนทรัพย์ของเราเองว่ามีมากมีน้อยแค่ไหน แต่ว่าอย่างหนึ่งคือ ให้มีความรู้สึกว่าเราได้สร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกร่วมสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นที่ ระลึกของเรา
เป็นประธานกรรมการวัดบ้านไร่ นะครับ ในการเป็นประธานกรรมการวัดบ้านไร่นี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าเป็นวัดใหญ่ แล้วเป็นวันที่ท่านสิ้นไปแล้ว1 ปี ผมไม่เคยรู้จักหลวงพ่อคูณ ผมไม่เคยไปวัดบ้านไร่มาก่อน แต่พอไปอยู่ที่วัดบ้านไร่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมไม่เคยนึกมาก่อนเลยในชีวิต ท่านเป็นพระผู้ให้ ท่านสร้างวัด ให้กับพระที่มาขอ ท่านสร้างโรงเรียน เท่าที่ท่านจะสร้างได้ จากเงินบริจาคของประชาชนทั้งประเทศ ใครให้ท่าน 1,000 บาท แต่เป็นแบงค์500 2 ใบ ท่านจะดึงแบงค์500ใบออก อีก500ท่านให้กลับคืนไป ท่านเป็นคนสร้างโรงพยาบาล หลายๆโรงพยาบาล ทุกวันนี้ก็ยังมีโรงพยาบาลหลวงพ่อคูณที่ด่านขุนทด ซึ่งได้รับงบประมาณจากรัฐบาลไปแล้ว แต่ท่านเป็นคนริเริ่มวางศิลาฤกษ์ให้ ใครเดือดร้อน ใครบาดเจ็บ ใครเป็นอะไรก็ตาม ท่านก็จะไปช่วย ให้เท่าที่ท่านรู้ ลูกศิษย์ลูกหาที่เดือดร้อน ท่านก็มีแต่ให้ แต่ในการให้ของท่านมีธรรมะ อยู่ในองค์ของท่าน เป็นสิ่งที่แปลก ซึ่งผม ได้รู้จัก จากชาวบ้าน ได้พูดคุยกับชาวบ้าน ได้พูดคุยกับคนในวัดบ้านไร่ ได้พูดคุยกับญาติพี่น้องของหลวงพ่อคูณแท้ๆ น้องสาวท่าน หลานท่านทั้งหมด ท่านเกิดที่ด่านขุนทดครับ ท่านเกิดที่กุดพิมานตำบลกุดพิมาน และท่านเกิดติดกับวัดบ้านไร่ครับ หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ ที่ชาวบ้านอยากให้สร้าง ผมพยายามมองทิศทางนะฮะว่าบ้านท่านอยู่ตรงไหน ในอดีต แล้วก็ให้เขาสร้าง หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดคือเป็นความริเริ่มของชาวบ้านนะครับไม่ใช่ผม แต่ผมให้การสนับสนุนในฐานะประธานกรรมการวัดบ้านไร่ สิ่งเดียวที่ผมคิดก็คือชาวบ้านอยากให้หลวงพ่อคูณอยู่กับเขาที่นั่น คนกุดพิมาน ก็อยากให้มีหลวงพ่อคูณที่วัดบ้านไร่แท้ๆ เหมือนกับพาท่านกลับมาบ้านนะ คือท่านอาจจะไปสู่สวรรค์หรือท่านจะนิพพานไปแล้วก็ตาม แต่ชาวบ้านของวัดบ้านไร่ คนด่านขุนทด อยากให้มีหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นแนวความคิดของหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดนี่มันเป็นแนวความคิดที่ถูกดัดแปลงมาแล้ว 2-3 ครั้ง นั่นก็คือจะสร้างวิหารไหม หรือจะสร้างมีหลังคาไหม หรือจะสร้างองค์ลอย หรือจะสร้าง องค์ที่ท่านสูบบุหรี่ คำสุดท้ายที่ก่อนที่ท่านจะป่วย ท่านบอกว่าท่านจริงๆท่านไม่ชอบสูบบุหรี่ แต่เป็นสไตล์ของท่าน เป็นวิทยาคมของท่านชนิดหนึ่ง เป็นจิตวิทยาชนิดหนึ่ง ก็คือให้คนจำท่านได้ คือผมศึกษาท่าน 3-4 ปีที่ผ่านมา เห็นแล้วว่าหลวงพ่อคูณท่าน เปรียบเสมือนกับอริยสงฆ์ ในเมื่อชาวบ้าน ในเมื่อลูกศิษย์ลูกหา ในเมื่อ คนด่านขุนทดตัวที่โคราช นะครับ ท่านนายกเองก็เคยไปพบผมที่เรือนนะฮะ แล้วก็คุยกัน เราก็วางแผนกันว่าเราจะสร้างอย่างไร ที่ดีที่สุด เหมือนที่สุด แม้กระทั่งเส้นเลือด แม้กระทั่งเล็บอย่างที่ว่า นะครับ เอาหลานชายท่านที่รูปร่างใกล้เคียงกับท่านมายื่นแขนออกมามีเส้นเลือดอย่างไร เราก็จะปั้นให้เหมือนให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นจะใช้เวลาไหมใช้เวลาครับ ใช้เวลาแน่นอน สิ่งเดียวที่ผมอยากจะพูด แล้วก็อยากจะฝากกับสื่อมวลชน นะครับ นั่นก็คือนำหลวงพ่อคูณกลับบ้าน นั่นก็คือที่บริเวณวัดบ้านไร่ตรงนั้นเลย นะครับ ดูทิศทางแล้วดูอะไรต่ออะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ตรงนั้นแหละฮะ อาจจะเป็นกระต๊อบเล็กๆกระต๊อบหนึ่ง ท่านอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับน้องสาวท่านอีก2 คน นะครับ และท่านก็เติบโตจากตรงนั้น เพราะนั้นเรามาพาหลวงพ่อคูณ กลับบ้านกัน ที่วัดบ้านไร่นะครับ ก็อยากให้สื่อมวลชนช่วย สื่อไปถึง ประชาชนชาวไทยที่เป็นศิษยานุศิษย์ นะครับ ขอให้เขากลับมาช่วยกัน มาช่วยหลวงพ่อคูณ จากที่หลวงพ่อคูณไปช่วยท่านมาบ้างแล้ว นะครับ ก็ผมก็คงมี การแถลงได้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ตัวผมเองซึ่ง จริงๆแล้วก็ไม่ ได้เกี่ยวข้องอะไรมากมายเพียงแต่ให้การสนับสนุนในฐานะประธานกรรมการวัด นะครับแล้วก็คอยดูเป็นภาพรวมใหญ่ว่าเหมาะสมอย่างไรอะไรอย่างไร แล้วก็วัดจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร แต่ถ้าเกิดมีหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ก็อย่างที่บอกนะครับผมก็ยินดี ให้ความร่วมมือทุกประการหรือสื่อมวลชนอยากจะสัมภาษณ์ เมื่อกี้ก็มีมาถามผมบ้างแล้วนะครับว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรอะไรยังไง ผมก็ยังอยากจะบอกว่าที่เราจะหล่อเนี่ยเราก็จะหล่อ เริ่มจากเศียรนะครับแล้วค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆแค่เศียรนี่ก็ถูกปรับแปลงเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะมากพอสมควรตลอดเวลานะครับเกือบทุกเดือนนะฮะที่จะต้องปรับเปลี่ยน ก็จะไม่เคยมีหลวงพ่อคูณอย่างที่ท่านนายกชม แบบนี้อีกเลย แล้วก็อยากให้อยู่ท่านอยู่ที่วัดบ้านไร่เนี่ย ตลอดไป
สื่อมวลชนทุกท่านและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติและผมถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดสำหรับผมเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้ เป็น ผู้ที่ได้เข้าร่วมในงานเช่นนี้นะครับ ซึ่งเป็น ถือว่าน้อยคนมากที่จะมีโอกาสเช่นนี้ อยากจะเรียนให้ทราบว่าผมเอง เมื่อปี 2527 ได้มีโอกาสไปรับราชการที่ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในช่วงนั้นท่านพลเอกชาติชายเป็นนายกอยู่ ครับ พลเอกชาติชายก็ได้เคยไปที่บ้านไร่ พวกผมก็ไปในนามพวกที่จะต้องไปคอยดูแลท่านด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วผมได้ไปคารวะท่านตั้งแต่ผมไปถึงใหม่ๆเพื่อเป็นสิริมงคล แต่ในปีนั้นเนี่ยเมื่อผมไปร่วมงานแล้วก็ที่ท่านชาติชายท่านไปนะครับ ก็ได้พบกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งย้ายไปรับราชการที่ ด่านขุนที่ ด่านขุนทดนะครับ ก็ได้เล่าให้ผมฟังว่า <coughs> พี่ครับ วันแรกผมมาคารวะท่านเลย ท่านก็บอกว่าอยู่กับพ่อนานๆนะลูกนะ ในตำรวจท่านนั้นก็บอกว่าผมก็ตกใจนิดๆนะครับ พี่ผมคงไม่มีโอกาสไปที่ไหนเลย เพราะพวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าวาจาท่านศักดิ์สิทธิ์ก็คงจะต้องอยู่ตรงนี้ไปไม่สามารถจะไปเป็นผู้ใหญ่ที่อื่นต่อไปนะครับ ครับก็คงจะกล่าวสั้นๆว่าก็ขอ อำนวยพร และขอให้การก่อสร้างหลวงพ่อคูณซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของพวกเราทุกท่าน ไม่ว่าจะทางภาคอีสานหรือที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทย ถ้ากล่าวถึงท่านแล้ว ทุกคนก็ยอมรับว่าท่านเป็นผู้ที่มีความเมตตากรุณา ต่อปวงชนชาวไทยทุกท่านตามที่ท่านประธานก็ได้กล่าวแล้วว่า เมื่อมีเงินนั้นท่านสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสร้างวัดนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างอันดีงามของคนไทยเราทั่วทั้งประเทศซึ่งควรจะกราบไหว้และเป็นสิริมงคลของพวกเราครับ สุดท้ายผมขอให้การดำเนินการก่อสร้างหลวงพ่อคูณซึ่งเป็นสิริมงคลของพวกเรานั้นได้ดำเนินการไปอย่างสมบูรณ์ตามความตั้งใจของพวกเราทุกคนครับ
ไปยัง ท่านนายก สื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านตลอดจนผู้เข้าร่วมแถลงข่าวในวันนี้ ครับผมในนาม กรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดบ้านไร่นะครับ รู้สึกมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง หน้าที่ทุกท่านทุกคน ได้เล็งเห็นความสำคัญ ในการก่อสร้าง รูปหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งมีหน้าตักขนาดความกว้าง 19 เมตร และสูง 27 เมตร ดังนั้นก็ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทน ของพี่น้องชาวบ้านไร่ นะแล้วก็พี่น้องชาวอำเภอด่านขุนทดนะครับ ก็มีความรู้สึกยินดีและมีความภาคภูมิใจ เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว นะที่เห็นพี่น้อง ทุกคนนะครับโดยเฉพาะท่านนายกก็ดีครับ แล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านทุกคนนะครับนะที่ได้ เล็งเห็นถึงความสำคัญ ในการก่อสร้างรูปหล่อหลวงพ่อขึ้นมาในครั้งนี้ เนื่องจากหลวงพ่อนั้น ท่านเป็นพระที่ บริจาคนะครับ แล้วก็ท่านทุ่มเทเกี่ยวกับด้าน งบประมาณนี้ไปให้กับ สังคมมากมายนะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โรงพยาบาล แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งหลวงพ่อได้บริจาคไปเป็นจำนวนเงินมากกว่า 4,000 ล้านบาท ฉะนั้นในการก่อสร้างรูปหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อขึ้นมาในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะไว้เป็นอนุสรณ์นะครับ ให้ลูกหลานที่เกิดใหม่ใหญ่หลังนั้นได้กราบไหว้สักการะบูชา นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อหลวงพ่อหลวงปู่เรา ฉะนั้นวันนี้ผมต้องขอกราบขอบพระคุณ สื่อมวลชนทุกแขนงนะครับที่ได้มา ทำข่าวในวันนี้ นะครับแล้วก็ท่านนายก สื่อมวลชน นะแล้วก็ พี่น้องประชาชนที่ได้เข้าร่วมแถลงข่าวในวันนี้ นะต้องขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านในโอกาสนี้เป็นอย่างสูง ขอขอบคุณสวัสดีครับ
กราบนมัสการ พระเทพรัตนมุนีนะครับ เจ้าอาวาส วัดเทพธิดารามวรวิหารนะครับ กราบนมัสการพระสมุอาทิตย์อนาลโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะฮะทำหน้าที่รักษาการเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่นะครับ ท่าน ประธานบริหารโครงการวัดบ้านไร่สร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่นะครับท่านนายกชาตรีศรีอภัยนะฮะ ท่าน พลเอกปัญจธรรมศรีนะฮะประธานกรรมการบริหารวัดบ้านไร่ ท่านสื่อมวลชนแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผม นายสนองหมอจิตกลางนะครับ ไวยาวัจกรเลขานุการวัดบ้านไร่นะครับ รองประธานเลขานุการประธานอำนวยการและดำเนินงาน บริหารโครงการวัดบ้านไร่นะครับ ผม ขออนุญาตนะครับเล่าความเป็นไปเป็นมานะครับก่อนที่จะ มาเป็น หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่วัดบ้านไร่นะครับ เหตุด้วย พระเทพวิทยาคมนะครับ พระเดชพระคุณพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ท่านได้ละสังขารลงนะครับเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พ.ศ. 2558 นะครับ เป็นเหตุให้ คณะกรรมการนะครับรวมถึงเจ้าวาดนะฮะ ภาวนาประชานาถนะฮะที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11 เจ้าวาดวัดบ้านไร่นะครับ แล้วก็ประธานบริหารโครงการนะครับท่านพลเอกปัญจธรรมศรี รวมไปถึงคณะกรรมการแล้วก็ ชาวบ้านนะฮะทุกคนนะครับ เมื่อท่านละสังขารลงนะครับท่านก็ ชาวบ้านและคณะกรรมการนะครับ ก็คิดที่จะ ทำอะไรสักอย่างนะครับ เพื่อ ทดแทนพระคุณนะครับของหลวงพ่อ ที่ ท่านได้ทำคุณประโยชน์ให้กับ ชาวบ้านไร่ ชาวอำเภอด่านขุนทด ชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับ จึง ได้ปรึกษาหารือนะครับในรูปแบบของคณะกรรมการบริหารวัดบ้านไร่นะครับ โดย การจัดสร้างนะครับ รูปหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ ขนาดหน้าตัก ความกว้าง 19 เมตรนะครับ ความสูง 27 เมตร หล่อด้วยเนื้อสำริดนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสร้างรูปหล่อรูปเหมือน หลวงพ่อคูณนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ วัตถุประสงค์ในการสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่นะครับ เราคณะกรรมการวัดบ้านไร่นะครับ
เมื่อหลวงพ่อคูณท่านได้ละสังขารลงนะครับในวันที่ 15 พฤษภาคม 2558 ที่ผ่านมานะครับ คณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับแล้วก็ เจ้าวาดนะครับรวมถึงท่านประธานท่านพลเอกปัญจธรรมศรีนะครับ ชาวบ้านนะครับก็อยากจะสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานนะครับให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ในฐานะที่ท่านได้สร้างคุณประโยชน์นะครับให้กับประเทศชาติมากมายมหาศาลนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่เราจะสร้างเพื่อถวายให้กับหลวงพ่อนะครับ ซึ่งจะหล่อเป็น เนื้อสำริดนะครับขนาดหน้าตักความกว้าง 19 เมตรนะครับ ความสูง 27 เมตรนะครับ ประดิษฐานเอาไว้ที่วัดบ้านไร่นะครับครับผม
ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ
ความคืบหน้าตอนนี้อยู่ในขั้นตอน จะเททองวาระแรกนะครับวาระแรกนี่ก็คือเทในส่วนเศียรนะครับ ในวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ เวลามหามงคลฤกษ์ 11.49 น.นะครับเราได้ รับเกียรตินะครับจากท่าน โหราจารย์นะครับ ท่านเด่นพงษ์ตะการมงคลนะครับท่านช่วยดูฤกษ์ มหามงคลอันนี้ให้เรานะครับครับผม ครับก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับร่วมสมทบทุนได้นะครับสร้าง สมทบทุนนะครับบัญชีนะครับธนาคารออมสินธนาคาร ทหารไทยนะครับแล้วก็ธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับครับผมได้ทั้ง3ธนาคารนะครับครับผมหรือท่านจะร่วมสมทบทุนโดยตรงนะครับที่วัดบ้านไร่นะครับก็จะมี ส่วน กองงานเลขานะครับคอยต้อนรับคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านอยู่นะครับ
ผมก็ให้การสนับสนุน ในส่วนของ กรรมการอำนวยการที่จะจัดสร้างโดยเฉพาะท่านนายกสื่อมวลชนที่ว่า เอาพาหลวงพ่อคูณกลับบ้านกัน นะครับเพราะว่า มีคนสร้างหลวงพ่อคูณไปที่อื่นๆหลายๆที่ด้วยกันนะครับ แต่ว่าที่วัดบ้านไร่เนี่ยเรายังไม่เคยได้สร้างองค์ใหญ่ที่สุดเราก็เลยคิดกัน ในจุดนี้ว่าเราจะสร้างองค์ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นแนวคิดของชาวบ้านเป็นแนวคิดพื้นๆเดิม แต่ตอนนี้เรามากำลังกระจายไปบอกทั่วไปทั้งหมด ว่าเราจะพาหลวงพ่อคูณกลับบ้านแล้วก็เป็นที่สักการะ ของคนทั้งประเทศหลวงพ่อคูณเป็นพระ ผู้ใหญ่ เป็นพระอริยสงฆ์ท่านหนึ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเคารพนับถือมาก ราชวงศ์ทุกพระองค์ ได้เคยไปที่วัดบ้านไร่ แล้วก็ท่านก็ได้ ร่วมกัน เช่นปัญหาน้ำ ปัญหาภัยแล้ง ทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ท่านร่วมกันสร้าง แล้วก็ทำให้กับชาวบ้านทำให้กับ ชาวอีสานตอนใต้ นะครับอยากจะพูดว่าชาวอีสานตอนใต้ แล้วก็หลวงพ่อคูณก็เป็นแรง ที่ให้รัชกาลที่ 9 เสด็จไป และท่านก็ทำจนได้ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของชาว กุดพิมาน ชาววัดบ้านไร่เป็นอย่างยิ่ง เราก็เลยตั้งใจ มุ่งมั่นที่จะสร้างองค์ใหญ่ให้เสร็จสำเร็จให้ได้ นะครับก็จะใช้เวลาหน่อยเพราะว่าในขณะนี้สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นัก ก็เลยอยากจะขอให้สื่อมวลชนศิษยานุศิษย์ นะครับคนทั้งประเทศมาร่วมกัน สร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ให้กับท่าน
มันเป็นความยินดีอย่างยิ่งผมคิดว่าไม่ใช่ความยินดีของใครคนใดคนหนึ่งนะของคนไทยทั้งประเทศเพราะว่า
พระบาทสมเด็จ
หลวงพ่อคูณเนี่ยใครๆก็รู้ว่าท่านได้สร้าง
สังฆราชนะครับ โดย
คุณประโยชน์อะไรกับสังคมมาอย่างใหญ่หลวงนะครับไม่ใช่แต่กับศาสนาอย่างเดียวนะครับ
พระโลกโล ขอให้ภาพ ที่ เชิญชวนให้ มีการรับทราบ
แต่กับทุกคนเนี่ยก็จะรู้ว่าโอ้ท่าน
จากหลวงพ่อนะครับ
ในตลอดชีวิตท่านเนี่ยมีแต่ทำอะไรเพื่อสังคมทั้งนั้นเลย
ท่านครับขออนุญาตลำดับขั้นตอนว่า เราจะเริ่มการแถลงข่าวโดยที่เป็นภาพต่อไปนี้
นะครับ สร้างโรงพยาบาลเลยสร้างอะไรต่างๆเลยเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนเนี่ยประจักษ์
หลังจากนั้นก็จะมี
นะครับว่าท่านได้
การมอบ วาระในการขอบคุณพระประธาน
มีแต่ทำความดีทำความดีความดีให้ตอนนี้เวลาท่านจากไปทุกคนเนี่ย
สำหรับผู้ช่วยให้การทำงาน
ไอ้พลังศรัทธาตรงนี้เนี่ย
สำเร็จลุล่วงนะครับ
ผมก็คิดว่า
แล้วก็
คงจะมีคนที่จะหลั่งไหลมาเพื่อที่จะทำให้
จะนำภาพสมุดบริจาคเผยแพร่ใน
อะไร
ต่อไปนะครับ
ไอ้สิ่งที่ท่านทำไว้เนี่ยนะครับ ก็ให้เป็นที่ประจักษ์กันต่อไป สู่ทุกยุคทุกสมัยนะครับสู่ลูกสู่หลานว่า พระองค์นี้แหละคือพระที่ยิ่งใหญ่ พระองค์นี้คือพระที่มีแต่คนรักคนศรัทธาแล้วก็ทำอะไรเพื่อทุกคนนะครับทั้งทางสุขทางด้านจิตวิญญาณหรือว่าทางด้าน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับผม ขอเจ้าของรถต่อไปนี้ครับผมหมายเลข
สังคม ผมไม่ได้มาเป็นคณะกรรมการไม่ได้เป็นอะไรก็เป็นแค่คนไทยคนหนึ่งที่
395 แล้วก็ 7233 3334
รู้ถึงสิ่งที่ท่านทำไว้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาพอมีอะไรที่เรา
5715 3247กรุณาไปข้างหลังนะครับ
จะร่วมได้ก็คงจะมา
เพราะว่ามีรถต่อไปเขาจะไปทำธุระอยู่แล้วครับผมรถทางด้าน
ร่วมในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน คนหนึ่ง
ขวามือครับผมรบกวนครับผม
นะครับก็ คง ทำอะไรได้ตามกำลังศรัทธาหรือว่าตาม
ครับ ครับแล้วก็
ฐานะของตัวเองที่จะทำได้นะครับท่านมีอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันต่อเนื่องมาด้วยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำสอนของท่านเนี่ยนะครับ
การจุดไฟตรงนั้นก็ สังเกตว่าจะมีนายกสมาคม นักรองแห่งประเทศไทยและท่านอาจารย์ที่ด้านหน้าเลยนะครับ ครั้งนี้เราได้รับความกรุณาจากสมาคมนักกลซึ่งมี
ท่านสอนแบบ แบบบ้านๆอ่ะ
ที่ทำการอยู่ที่
คือเป็นภาษาที่ชาวบ้านเข้าใจ
วัดเทพยา รามวรวิหารแห่งนี้
แต่ว่ามันแฝงไว้ด้วยปรัชญาอยู่ตลอดเวลา
และ มีฝีมือท่านนายกสมาคมครับ
นะครับแล้วก็ไม่ได้สอนให้คนงมงายด้วย
ศาสตราจารย์ดร.
นะครับ
สมเกียรติ รัตนี
ผมยังจำได้บางอย่างเนี่ย ดูเหมือนเป็นอารมณ์ขัน บอกว่า
ครับ ท่าน
เนี่ย
ท่าน
รถ
ครับ
ผมไปเป็นนู่นเป็นนี่แล้วเนี่ยแหม ท่านก็บอกอ้าวขับเท่าไหร่
ก็
ขับ100กว่าโอ้ยโดดหนีตั้งแต่100แล้วหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ ท่านสอน ที่เป็นปรัชญานะคนมองดูเหมือนกับท่าน พูดเป็นสนุกสนุกไม่ใช่หรอกไอ้นี่เป็นปรัชญาให้เห็นว่าคนเราเนี่ยมันอยู่ที่สติมันอยู่ที่
ที่ทำการของ สมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทยอยู่ที่วัดเทพธิดารามแล้วก็
นั่นเองเพราะนั้น หลายสิ่งหลายอย่างนะครับแม้แต่
ท่านเจ้าวาดดร. สุทธิเมธีเจ้าวาดวัดเทพธิดาราม
สิ่งที่ท่านทำอย่าง โรงพยาบาลเราเดี๋ยวก็โอ้
เป็นประธานที่ปรึกษาของสมาคมนักกลอน
ใช้เงิน 200-300 ล้านท่านก็ทำมาตลอดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
แห่งประเทศไทย แล้วก็มี ผมเนี่ย ก็ เป็นที่ปรึกษาของสมาคมนี้
ถามว่า อะไรมันบอกไม่ได้เพราะมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเป็นเวลายาวนานมาก
ครับ ก็ได้ ผมครับ เป็นคนไทยแล้ว สมาคมที่ปรึกษาไทยได้
มันค่อยๆฝังลึกเข้าไปในใจรู้แต่ว่าถ้าเผื่อว่าพูดถึงหลวงพ่อคูณเนี่ย
แต่จริงๆแล้วถ้าไม่เกี่ยวนายกนักข่าว
ก็จะมีแต่คนรักคนศรัทธา
ใครจะให้ สมาคมนัก กราบขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่าน